วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม เป็นเกม Pirate นะ เป็นสี่มุมอย่างนี้เลยนะ ก็ เริ่มมาแล้วก็โดนตบยับเลยนะ โอเค แล้วก็ น่าจะต้องไปตีฝั่งตรงข้ามนะ จากที่คิด เพราะว่าดูเรือของเรือแบบ เรือเราก็จะแตกกันอยู่แล้ว เราก็จะขับเรือไปได้ แบบนี้ขึ้นเรือคนอื่นก็ได้นะ เราไปบุกสีเหลืองกันก่อน เอ้ยยิงแน่ มีชาร์จกระสุน มาทิ้งบอมที่บ้านเขา อุ้ยเอ้ย มีคน วาสุก้า แล้วต้องยิงเจอสเปา เพื่อ โอ้โห หายเลย เอื้อตาย โดนยิง เอ้า สุ่มเกิดแล้วเนี่ย โอ้ยได้สีฟ้า ยิงสีเหลืองต่อ เอาเฮ้ยตาย โอ้ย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 เพิ่งจะรู้ว่าห้ามอยู่ในน้ำนะตรงนี้ งั้นเราก็ต้องยิงไปก่อนแล้วถ้าไม่รู้ นี่ขึ้นเรือสีนี้ไป โห สีแดง สีแดงสภาพดีนะเพื่อนไป ไปกันเพื่อน ไปไหนดีเพื่อน ไปนู่นนะ เอื้อ โห หัวหายเลย ทางเดินจะพังแล้วทุกคน ดมยันตีเลยโบก โอ้ย เอื้อจะตายแล้วเนี่ย พี่เจ้าตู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  โอ้โอ้โอ้เย่ยาชนะสีเหลืองแล้วอ่ะ เอ้ยเพื่อนช่วยด้วย help me help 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 เอื้อ เอื้อขึ้นเรือบ่ทันนะ เรือไกลเกินด้วย ยิงแรงเอ้ย เพื่อนใจร้อนมากเลยอ่ะ เอาไปดี โอ้ย โอ้โห ขับเรือบนนี้ก็ได้นะจังหวะนี้ โอ้โห เกมที่โคตรโอเค ยิงไปเลย ตูม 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 เรือพังไปเอาชน ไม่ทันมองชนเรือ สีเหลือง ยิงยิงยิง รู้สึกเหมือนเรือ ถ้าเกิดว่าเรา ฟาดฐานพังเรือก็ไม่หายนะ รู้สึก เฮ้ยเฮ้ย มันจะยิง นี่ไง ยิง มันจะขึ้นเรือ ฝั่งเรานะ เราก็ต้องยิงให้มันตายเลยนะ แล้วก็ปาระเบิดเฮ้ย เดี๋ยวอย่างนี้ก่อน เดี๋ยว เผื่อคนโดน ยิงไปฝั่งนู้น โน่น โน่น ยิงไปฝั่งนู้นเลย อ้า เดี๋ยวก็ขึ้นเรือก่อน เดี๋ยวเราจะไปไหนไม่ได้เลย ยุบนั่นนี่ตูมโอ้ยนั่นไงหินคนด้วยอ่ะ ชึบ ฟินล็อกดีกว่าใช้ฟินล็อก ปิ้ว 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 โอ้โหโคตรไกล เนี่ยตายเอาไม่ตายอีก เอ้ยเข้าไปยิงเหนียวไกลออกไปนี่นะตูมหัวแตก เย่ชนะเป็นไง last shot last shot เออ งั้นเราไปตีอีกสีเดียวสีเดียวสีเดิม สีเขียวเอือ เราต้องจัดการเรือมันก่อน นี่แน่เอ้ยไม่โดน ต้องยิงกันด้วย flintlock แล้ว นี่แน่ ตัวแตก เฮ้ยนั่นมัน เพื่อนเรา ใช่ไหมโอเคใช่ งั้นเราก็ดักตูดมันโดนเต็มเต็ม ระเบิดแตกนะวันนี้เอาชนกับเพื่อนดีกว่า จุ๊บ อ้าวเว้ยแพ้ได้ไง อ้ายแพ้ได้ไงโอ้โหหายไปเลย ดูแล้วทำไมแพ้อ้าวโอ้โห แล้วเราก็ได้มาเกิดใหม่ เอื้อโดนตบโดนตบ ใครตบเนี่ยเจ็บมาก เลยสีเขียว
อะไร
อันนี้อะไร เออ
สีเขียวเข้าไป
อ้าว
เนี่ย
รู้สึกถึงความรัก เอาเราฆ่าเพื่อนตายไปแล้วอะ เราใช้ไม่ออกจังคัด รู้สึกถึงความค้างนะตอนนี้ แล้ว อุ้ยเจ็บเออ เอ้า จังหวะนี้น่าเกิดสิ่งที่เรียกว่าบั๊กเกิดขึ้น อย่างมหาศาลมหาศาล โอ้ยวางบล็อกได้ด้วยนะ เดี๋ยวจะอันนี้คืออะไรสีแดง
ไม่มีเรื่อง
นั่นแน่
โชคร้าย
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะ
สีเหลืองโชคร้าย
เฮ้ยเดี๋ยว
สีเหลืองโชคไม่ดี
ยิงมันยิงไว้ก่อนยิงไว้ก่อน ไม่โดนเลยไงประเด็น โอ้โหเกือบตายโห
มองไว้ดู
เฮ้ยนั่นมันปืนเหนียวไป ปืนนี้ดีจังเลยปืนที่นั่นอ๋อ ถอยหลัง เอาควาย โอ้ยจังหวะนี้เราบั๊กมากเลยเพราะนั้น ออกมาซะเจ้าเรือ อ้าวโอ้โหหายเลย อ้าว มันไม่เบิดอ่ะ หรือว่ามันเบิดไปแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเอ้ยได้แล้ว เรือเราออกมาแล้ว แมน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 ตูม ยาวตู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  นี่แน่ ยิงสีแดงเข้าไปสีแดงใช่ไหมเนี่ยที่ยิงสีเราจะยับเอ้ยมาทิ้ง TNT ไว้บอม ทิ้งบอมบนบ้านของเขานะตูมเอื้อตูมตูม สีแดงพังทลายไปแล้วไอ้พวกกากทุยเตียนตูม ระเบิด TNT ตูม ระเบิดลงตูมตูม ยิงระเบิดยิงระเบิด ไปเลยตุกตุก ทางไป เราซ่อนเราซ่อนเอานั่นไงเอาเพื่อนยิงตายเลยใครไม่รู้ยิงนะน่าจะเป็นเพื่อน เดี๋ยวใกล้ออกไปเนี่ยตูม ระเบิดเวลาโอ้ยข้างเป็นมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทิ้งระเบิดไปทันวนแล้วมันก็จะลงน้ำไปเลย อุ้ยอุ้ยอะไรวะเป็นเหมือนนี่เลยโอ้ย ยิงตัวเองเรื่อย ลูก ตูม เอื้อ ระเบิดฐานแดงคนเดียวนะจังหวะนี้ challenge ระเบิดฐานแดงเฮ้ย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 โอ้ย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 เลือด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 ไม่เฟรนเลือด ไม่เลือดเฟรน ระเบิดระเบิดตูมเมื่อแหลกสลาย กลายเป็นผง ตูมเมื่อโอ้ยอย่าตกนะ อยู่นี่ตูม อยู่ดีมันจะไหนไม่รู้นะเมื่อกี้ โคตรใหญ่เฉยนะเอาตายตายตายอีก เฮ้ยเดี๋ยว อะไรเนี่ย ไปบึ้มมาแป๊บเดียวหาเราโดนบึ้มหนักไปอีก โอ้หายไปอย่างผิดตาผิดตา เอาสีเราหายบนทีแรกเลยนะเนี่ยดูสภาพ นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยพังสะพานพังเลย นี่สะพานเชื่อมปังเลย ยามแกใช่ไหม ที่มาทำลายบ้านเนี่ยบัว สถานไหมสถานไหม เจ็บอะดิเป็นไงเล่า โดนบ้างไหมอยากโดนบ้างไหมโอ้ โอ้บึ้มไปแบบเกือบหมดอด โอ้ยแพ้ นี่แหละยิงเพื่อนมายิงกับเพื่อนนะ นี่แน่ เราดูสถานการณ์จากด้านบนอ่ะหายไปเลย อ๋อนั่นไง โอ้ เสียเหมือนสีแตกเป็นสีที่แตกสีแรกเลยนะ แต่สีแดงเราก็ตบเกือบตายนะเมื่อกี้ ตบสปิลเลยอะเมื่อกี้สีแดงแล้วก็โดนตบสปิลเหมือนกัน โอเคงั้นเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันโอเคอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด แชร์กดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคนะบ๊ายบาย อันนี้ก็ สนุกดีนะแบบนี้โอเคบ๊ายบาย